สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกมนะครับ Ragnarok M Eternal Love 2.0 ไงครั้งก็วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำปีกใช้กันครับปีกฟรีๆแล้วกันนะครับเป็น คล้ายๆปีก เทวดานางฟ้านี่ครับ ก็เขาเรียกปีกสั้นๆปีกราเชลแล้วกันนะฮะโอเควิธีทำจะเป็นไงอย่าติดตามมันได้ในคลิปนี้เลยก็ก่อนนี้ก็ฝากกด like ครับผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคอย่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองราเชลแล้วนะครับผม โอเคเราเข้าไปดูก่อนนะครับที่สมุดคู่มือผจญภัยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ สมุดนักผจญภัยโอเคครับให้เรามาตรงคำว่า quest นะครับผม เดี๋ยวเลือก quest ก่อนแล้วก็เลือกเมืองครับเป็นเมือง ราเชลครับ โอเค ก็กดเลือกว่า quest ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ผมเหลืออีก2 quest ครับก็คือquest Endless Turbulence กับลำแสงรุ่งอรุณนะครับถ้าเราปลดล็อก Endless Turbulence เราก็จะได้หมวก อะไรวะหน้า มันคือหมวกอะไรครับมันมีของเลยนะ ไดไดแบร์นะครับเป็นหมวกหมีขาวนะ นี่ครับอ๋อหมวกธรรมดานะครับโอเคเราจะได้สิ่งของนี้ด้วยนะ ไปควบคู่กับ ปีกราเชลนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าปีกราเชลแล้วกันว่าเงื่อนไขในการทำ มันต้องใช้อะไรบ้างเนาะเราต้องทำอะไรบ้างนะนี่ครับลำแสงรุ่งอรุณนะครับนี่ครับมันจะต้องปลดล็อกครับความสำเร็จอยู่ประมาณ3อันนะครับซึ่ง2ใน3เนี่ยผมทำไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ quest ปลดล็อกหลักๆของเมืองราเชลเนาะเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับตอนนี้มันเหลือ quest เดียวเนาะคือ quest ย่อยคือ Endless Turbulence นะครับนี่ครับมัน จะให้ปีกคู่อธิษฐานให้กับเรานะครับเมื่อเราทำ quest เสร็จนะครับผมเหลือ quest เดียวนะ นี่ครับมันก็บวก status 3เนาะแล้วก็ auto attack 3% กับ skill damage 3% นะครับฝากสมุดได้ ATK บวก 4.5 Max SP 45 นะครับผมใช้ได้โคตรทีบเลย ปีกก็สวยงามนะครับสำหรับคนที่ไม่มีปีกนะครับแล้วก็จะได้ฉายาด้วยครับ No Sense นะครับ ปลดล็อกฉายาด้วยนะแล้วก็ได้ปีกคู่อธิษฐานได้เจ้าหมวกหมีด้วยแต่หลักเราก็จะโฟกัสไปที่ ปีกคู่อธิษฐานนะครับผม ซึ่งใครไม่มีปีกเพิ่ม damage ก็เอาไปใช้กันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันเริ่มต้น quest ยังไงนะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่เมืองราเชลนะฮะ ก็ให้ทุกคนครับ นี่ครับ ไปที่ map ข้างเคียงนะครับ map ข้างๆเลยนี่ครับ The Pen of Ida นะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็กดเดินไปครับเดี๋ยวมันเดินไปให้นะ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ quest เดียวเนาะผมทำไปแล้ว2 quest นะ2ใน3ซึ่ง2 quest อย่างที่ผมบอกก็คือทำ quest หลักของเมืองราเชลเนาะที่ตอนแรกเลยที่ทำแล้วจะได้ชุดนั่นน่ะชุดแฟชั่นฟรีอ่ะเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับการทำ quest ก่อนหน้านี้นะ อันนี้มันเป็น quest ที่เหลือนะแล้วได้ของดีด้วย โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึงครับ The Pan of Ida แล้วกันอ่ะ map นี้ครับให้ทุกคนครับเดินมาที่จุดตรงกลางเลย อุ้ยโดนเก็บโดนสอย โอเคครับเดินมาที่ map ตรงกลางเนาะจะมีจุด warp ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบาย quest ก่อนแล้วกันนะครับคือ quest นี้นะจะทำได้ก็ต่อเมื่อเลเวลตัวละครครับ มีเลเวล130 ขึ้นไปนะครับถึงจะทำ quest นี้ได้นะ ถ้าไม่ถึง130มันทำไม่ได้นะครับผม quest นี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จุดเริ่มต้นครับในการทำ quest ก็คือเข้า warp ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะเราก็จะมาโผล่อีก map หนึ่งนะ โอเคครับ map นี้คือ Sanctuary Ice Cave นะครับโอเคนี่ครับมันจะไม่มี quest ให้เราทำนะครับกดดูไง quest ก็ไม่มีนะ นี่ครับผมติ๊กมาแล้วโอเค แต่ว่า quest เนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาครับก็ต่อเมื่อครับ ทุกคนเห็นดาวทองไหมใน map อะมันจะมีอยู่4จุดเนาะให้เราทำการเก็บ item ที่ดาวทองเนาะมันจะเป็นจุดเก็บ item เนาะเก็บให้ครบ4จุดครับแล้วมันจะมี quest เด้งขึ้นมาใน map นะให้เราทำต่อนะครับโอเคลำดับ แรกเลยเราก็คือเราต้องไป ทำ quest ดาวทองทั้ง4จุดก่อนแล้วกันนะครับโอเคไปกันเลย จุดที่1ครับก็มาเก็บเจ้าหุ่น snowman นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จุดแรกซ้ายล่างนะต่อไปครับจุด ที่2เลยครับ นี่ครับให้เราเดินไป จุดที่2กันอ่ะรอแป๊บนึงนะฮะมันคุยอยู่ โอเคคุยให้จบก่อนแล้วกันนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับ อ่ะโอเคครับ คุยให้เรียบร้อย โอเคครับได้ small snowman มา1ชิ้นครับโอเคครับทำ quest ต่อไปนะครับในข้างบนดีกว่า จุดข้างบนนะฮะโอเคครับมาถึงเราก็ทำการเก็บของครับ เหมือนเดิมมันจะแวบๆอยู่ที่ตรงพื้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็คุย NPC เหมือนเดิมนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะ นี่ครับเดี๋ยวก็จะปลดล็อกอีก จุดหนึ่งนะครับผม คุย โอเคอลัสนะครับ กับอานายานะอานายาโอเคครับอ่ะเรียบร้อย ตุ้ม Star Eye Sculpture นะครับโอเค ไปจุดที่3กันเลย นี่ครับมันแอบอยู่ตรงนี้เลยแวบๆโอเคเรียบร้อยครับเราเก็บเสร็จปุ๊บเราก็จะทำ คุยทำ quest ต่อนะครับ ตามหา Steel High Piece นะครับผมโอเคเขาอยู่ทางด้านซ้ายลงมานิดนึงนะครับ โอเคเราก็ลงมาคุยนะครับ quest นี้ทำง่ายๆนะขอแค่เลเวล130ครับ คือลืมบอกไปเรื่องนึงครับถ้าเลเวลคุณไม่ถึง130เนาะไอ้จุดดาวทอง4จุดเนี่ยมันจะไม่โชว์ที่แผนที่นะครับซึ่งทำยังไงมันก็ทำไม่ได้นะ quest นี้นะต้องเลเวล130ก่อนแล้วกัน โอเคครับเรามาคุยกันต่อจุดต่อไปนะครับ โอเคครับ คุย โอเคครับคุยทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับพีทนะครับ เราก็กดคุยไปเลยนี่ครับ Twin Flower นะครับ โอเคอ่ะเมื่อเราเก็บครบ4ชิ้นครับจะมี quest ปรากฏอยู่ตรงกลางครับนี่ครับจุด3จุดนะ ตามแผนที่เลยครับ ตอนนี้ quest เด้งขึ้นมาแล้วตอนแรกไม่มีนะครับนี่ครับจิตใจแห่ง น้ำแข็งนะครับผมนี่ครับคุยกับ คุณลุงผู้เฒ่าที่นั่งรถเข็นนี่ครับคุยเลยคุยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเขาได้ทำ quest ต่อนะฮะอันนี้คือ quest ที่แท้จริงนะ ของการรับปีกราเชลนะครับผม ปีกคู่อธิษฐานนะ มันให้เราเอาของมาวางนะครับที่เราเก็บมาหมด4ชิ้นนะ ทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็รอครับ โอเคครับเรียบร้อยหลังจากการคุย NPC เรียบร้อยครับมันก็จะตัด cutscene เล็กน้อยครับ อ่ะโอเคคุยอีกครั้งหนึ่งครับกับคุณลุงนั่งรถเข็นนะครับผู้เฒ่าเนาะชื่อออมเชอร์นะครับโอเค เดี๋ยวว่าจะปลดล็อกแล้วครับ ปลดหรือยัง ยังไม่ปลดนะครับโอเคครับ ทำพิธีเล็กน้อยครับ โอเครอแป๊บนึงครับดู ฉากเล็กหน่อยครับ โอเคน่าจะเรียบร้อยละ โอเคครับ4ชิ้นที่เราเก็บมานะครับ นี่ ขอบอกนะปีกนี้ damage แรงครับเรียบร้อยครับปลดล็อก Endless Turbulence นะครับก็ค้นพบวิวทิวทัศน์ด้วยมาถ่ายรูปได้ครับตรงนี้โอเคครับรังแสงรุ่งอรุณนะครับก็ปลดล็อกเรียบร้อยครับโอเคเราไปกด รับ quest กันครับ ในสมุด คู่มือนักผจญภัยนะครับ ตอนนี้เราก็ จัดการ quest เรียบร้อยครับปลดล็อกหมดละ โอเค ทุกคนเข้าไปที่คู่มือผจญภัยครับ มา นี่ครับมันอยู่ข้างล่างครับ กด quest นะครับอ่ะ เอาเอเลสโซแบรนก่อนนี่ครับได้หมวกหมีมาแล้วครับ แล้วก็ลำแสงแห่งรุ่งอรุณครับนี่ครับได้ฉายาโนเซนแล้วก็ปีกคู่อธิษฐานมา1อันนะครับโอเค เราเข้าไปดูในกระเป๋ากันนะครับว่า รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคนี่ครับเดี๋ยวเราใส่คู่เลยดีกว่า โอเคเรากดใส่ก่อน นี่ครับโอ้พอๆกันเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าอันไหนแรงกว่ากันนะครับ อันนี้ปีกที่ผมสุ่มกาชามานะ อันนี้เป็นปีกคู่อธิษฐานครับ ปีกราเชลปีกฟรีนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้งานฝากสมุดคู่มือผจญภัยก็ได้อีก 4.5 นะ ATK นะ โอเคนี่ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวหันหลังให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกัน โอ้เปลี่ยนหมวกด้วยดีกว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ของฟรีครับทำกันได้สบายๆนะครับ นี่หันหลังนิดนึงครับ ประมาณนี้เลยครับ auto attack 3%แล้วก็ อะไร damage 3%นะครับ เจ๋งเลยอะฝากคู่มือได้อีก 4.5 นะ โอเค ถ้าเพื่อนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและไปแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ผมสวัสดีครับ